ปกติเพื่อนๆเจาะรูไม้ครึ่งวงกลมแบบนี้ด้วยวิธีไหนกันบ้างคะ เดี๋ยวคลิปนี้ผู้หญิงทำไม้จะพามาเจาะรูไม้ครึ่งวงกลมแบบนี้ด้วยสว่านตัวนี้กันค่ะ
โดยไม้ที่เราจะใช้เจาะจะเป็นไม้หน้าบานลิ้นชักที่จะเจาะเป็นรูครึ่งวงกลมแทนการติดมือจับค่ะ อันดับแรกให้เราหาไม้ที่มีขนาดความหนาเท่ากันมาหนึ่งอัน แล้วก็นำมาประกบชนกันแบบนี้ แต่ไม้ทั้งสองฝั่งเนี่ยต้องเรียบเนียนนะคะ เพื่อที่ตอนประกบกันเนี่ยมันจะได้แนบสนิทค่ะ
ค่ะ
ต่อมาอันนี้สำคัญมากเลยค่ะ
ค่ะ
เราต้องมีแผ่นไม้สำหรับรองด้านล่างหนึ่งแผ่น เพื่อตอนที่เราเจาะจะได้ไม่ทะลุไปโดนหน้าโต๊ะค่ะ ต่อมาก็จะใช้แคลมป์บีบอัดไม้ที่ประกบกันเนี่ยให้มันแน่น
ค่ะ
แล้วก็ใช้แคลมป์บีบประคองกับหน้าโต๊ะอีกทีเพื่อไม่ให้มันสะบัดตอนเราเจาะค่ะ
ค่ะ
แล้วดอกที่เราจะใช้ในวันนี้จะเรียกว่าดอกใบพายค่ะ ดอกพวกนี้หาซื้อได้ทั่วไปเลย และมีหลากหลายขนาดให้เราเลือกตามการใช้งานได้เลยค่ะ
และ
เครื่องมือที่จะใช้ในวันนี้จะเป็นสว่านกระแทกไร้สายทั่วไปเลยค่ะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ แล้วก็ใส่ดอกเข้าไป
ได้
แล้วก็อย่าลืมปรับเป็นโหมดเจาะด้วยนะคะ วิธีการก็คือให้เราใช้ปลายดอกแหลมๆเนี่ยค่ะ
คะ
จิ้มลงไปตรงกลางระหว่างไม้ที่ประกบกันบริเวณตำแหน่งที่เรา
ตรงบริเวณ
mark เอาไว้ลงไปให้แรงๆเลยค่ะ
กด
หลังจากนั้นก็เริ่มเจาะได้เลยแนะนำให้ประคองเครื่องดูองศาในการเจาะให้ดีๆว่าตรงฉากได้องศาไหม
แนะนำ
ให้เราเจาะลงไปจนรู้สึกว่ามันทะลุไปถึงไม้อีกแผ่นหนึ่งแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ และเหตุผลหลักๆจริงๆของการใช้ไม้รองด้านล่างสำหรับการเจาะไม้ด้วยดอกใบพายเนี่ย
ค่ะ
คือตอนที่ดอกมันทะลุมาอีกด้านหนึ่งไม้ของเราจะไม่แตกบิ่นประมาณนั้น ซึ่งหลักการนี้สามารถใช้กับการเจาะไม้ได้ทุกประเภทเลยนะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการเจาะรูไม้ครึ่งวงกลมด้วยสว่าน เพื่อนๆมีวิธีไหนที่ดีกว่านี้ไหมคะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย แล้วเจอกันค่ะ